ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะ
เออเลย
เบิดสติกูลงน้ำกัน บ่ได้แล้วสู้ มุดน้ำหนี้พร้อมกูแล้ว เอ๊ะผู้ใดดึกหยังมาวะ
เออจังสิได้ไหม
นี่โอนหัวเครื่องพุ่นนี้
หัวเน่าอะครับ
ธรรมดา
ในบาดกินคนหลายแท้
หนึ่ง
โอ้เออที
สองสามสี่ห้าตี
เขาก็ได้เปรียบ
บ้านกินคน เบิ่งรถละบ้านกินคน
เอ้ยไม่โดน
เอ้ย
ๆเยอะโอ้ย ปอยปออยู่ข้างหน้านี่
อืม
สองแสนก็ อีสิรอดอยู่แล้ว
มาละพก
แป๊บนึงด้วยสู
พกมาละพก ไปบ่มีปืนนี่น้อง
สวย
เออ
มันก็สิเรียนวิทย์แล้วนะ
เออ
นิ่งไว้ เอลฝาก cover นะครับ
แป๊บนึงนะ บ่กล้าออกมาดอก
ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ว
มาแล้ว
หน้าประตู
ไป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 
อยู่ข้างบน
ยังไม่มียาปั๊มอยู่ <laughs> ไม่ผู้ใด
หลอนอีหยังของมันบักห่า
มันรอดไปแล้ว
ต้องการยา ดีเลย เอาเกาะน้อง
ระวังมุมกินคนเด้อเทิงๆนั่นน่ะ
นี่บ่ มาเกาะดูสูมันมีเกาะเลย
ใส่ค่านี่ ผู้ใดร้อยเลยแบบใด
ไม่บินลอยไปบินมาอยู่
โคก โคกลอยไปลอยมาอยู่สู
โอ้มันขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นมาได้ไอ้
ไปทางหน้า
โอ้โห พวกมันอยู่ข้างหลัง
โอ้
Help!
โอ้ยแม่มเอ้ย
โอ้ เจ้าอยู่ไสนี่
อยู่ห้อง กูตีนแม่งเลยว่าซุมหมู่ห่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เด้อมันอยู่สะพานนี่เด้อ
Marked a location.
สองตัว
น็อกไอ้น็อกน็อก
โอ้กูก็ล้มบ่พักเด้อกูก็ได้
เออ สองมาก่อน
I got supplies.
ไม่ได้โคกขึ้นแบบนี้โคกนี่ โคก
ฮะ
ขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ ตกไปตกวันเลยไปละ
เฮ้
เหลือตัวเดียวใช่ไหม้
โอ
บ่รู้บ่แม่นมันเปิดบ่
อาจารย์เอ๋
ง่ายไปแตะ
อยู่เนี่ยอยู่ทั้งเทิง
โอเค
เรียบร้อยโอ้ยอย่ากดเกือบตาย
สวย
เออ
เปิดเปิด
กดตี
เห็นไปโคกขึ้นแบบใดเห็นไป
เดี๋ยวแล้วครับ
<laughs> ไปเป็นลิงเลย บ่ได้ยินผู้ใดอยู่โอ้คือสิยืนท่าเก็บของคักเนาะเพิ่นนั่น ตามมา
กล้องเกินนะมั้ยเออ
เอาตาบ่โอ้ย MG อีกแล้ว
เอาจีไหม เล่นเอง
ระเบิด เวน
คนมาลงอีก
ผู้ใดมีกระสุนเขียววะ
มันมีกันเนี่ย
มีอ่ะมี
มี70นึง
อืม
หาฟ้าเอาก่อนค่อยลงไป
I got supplies. I got supplies.
มี
งามได้100 นัดไป
ฮะ
ไปถามมันเนาะมันได้100 นัดไป บ่แสบหูซะบ่ล่ะ อ้าย M4 เด้อนี่
I got supplies.
บ่ทันได้อิหยังเลย ตอนนี้
<coughs> ไม่รีบไม่รีบ <coughs>
ระเบิดหมวก3คูณ4ระเบิดอีเค
เก็บเอากระสุนนั่นน่ะ
เลเซอร์บ่ได้ใส่บ่ นะ
Watch out! Watch out! Marked a location.
มาก
ไปดีกว่า
ไป <coughs> หาซื้อของเรา
บูเงินเป็นตะหลายแท้มาก่อน
30 บาทขาย
ผมมี81 บาท
อยากมาแต่ทางไหน
ไอ้ดรอปว่ะ
<coughs>
เดี๋ยว โฟกลงมาน้อง
ไปครับไป
จับมันจับคนช้าเด้
แค่เอาเงินมา
ไปไปไปอย่าไปร้านข้าว
เฮ้ย
ครับ
ยิ่งกูติมาแมน ใส่ เดี๋ยวกูซื้อของก่อน
เฮ้ยคือมี4คนเลยนี่
มีโตข้างหน้า
มาใส่หนักหนา
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยมีตัว
แมน ตัวหนึ่ง ยังบินหนี บินเขามาอย่างละหมอ บินอ้อมติ
ผมถิ่มเงินไว้ร้าน
ถ้า M4 เด้อ
I got supplies.
ค้าได้
ถ้า M4 อยู่ศพนี่มีเด้อ
50 เหรียญ
<laughs> บินตรงๆเนาะ มึงเนาะ
ของซื้อหยังบ่นี่
ซื้อผมมีเงินอยู่
เออคือสิรวยเนาะมีอยู่สัตว์ว่า
มีอยู่มีอยู่ ว่าอย่างที่หกอะ มันไปเก็บให้หนัง
อ๋อเงินน่ะ
กูสิ
บ่มีแนวสิเอา
82 บาทแล้วเดะนี่เอ้า
ผมมี 30คน
ไปเอาไป
เจ้าต้อง
<chuckles> ซื้อคัก
ไปๆๆซื้อไปให้เขา
ซื้อกระสุน
ๆซื้อให้มันทำใจ
กระสุน ระเบิดกูเลยจ้ะลูกระเบิดละสอง อีกสอง
บ่ทันได้ยิงไผอยู่เนี่ย
ไอ้ไสโอนเงินเงินอยู่นำเจ้าอยู่บ่ มีบ่
บ่นำบักปอนำบักปอ
ยังไม่ได้ซื้ออย่างอันนี้
ซื้อปะ ปาเงินน่ะ
<chuckles> หลายคัก
เอาไปขึ้นไป
อ้าว
เอาแฟนมายิงกันนะ
มันได้ยิน
โอ้ยกูเห็นกระดิ่งอันนี้กูก็คิดว่าคนตลอดเลยว่ะ
แม่นบ่ <laughs> เลี้ยวหางไปว่ามันคน
เนี่ยกระดิ่งอันห่านบ้านหลัง เนี่ย
Marked a location. Marked a location.
คิดว่าคนตลอดเลย
นี่วงนี้บ่มี ก่อนนะก่อนนะ
ตัวกูเด้อมึงกระดิ่ง
มันคือปิงวะ
สิว่าหยังเนาะ คนถูกจับโยนลงทางใต้คักหลาย บอก GM
มี 400วะ
ปรับใหม่ให้เลยเป็นได
ยืนแป๊บเออ
ซุ่มหัวคิด
โพดโพ โพดโพอีหลีว่ะ
เห็นละ ยังเอ้ยคุมมาอยู่
อยู่หลังคา
แม่น
Watch out!
น่ะสินอนยิ่งนะผมเนาะ
เดี๋ยวอ้วนก็ถูกยิงเชื่อข้อยบ่
โผล่มามันดังเป้งอะเอาดิ โผล่มามันดังเป้งอะ
ข้างหลังนี่
อิหยังดังเป้งมันลอยแล้ว
หัว บินไปแล้วไหม
มันไปใส่
มันทำท่าซื่อดอก
นี่ระเบิดทั้งหนาวะ
เอ้ากูก็แล่นฉีกไปผู้เดียว
หลังเคลียร์ครับ ผมเบิ่งหลังให้
บ่ได้เดะเรียนเน็ต
ไปเฮาไป
ไปนำกันเด้
เอ อ
Marked a location.
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยอย่าข้างเลย เออปิงเดี๋ยวกูกลับมาละ
มันน่าจะไปบ้านชูไปป่ะ
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ฮะ
เยอะเลยครับไอ้นาผมก็ไปปอ ยิ่งกันอยู่ครับตอนนี้
ขวาก็มี
นอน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 
ที่เดี๋ยวไปรับเสียง
อยู่บ้านชุบป่ะ
อืม แล้วมันตายวงเหรอ มีตัวอยู่นี่ปะ สองตัว อยู่ตรงเสา
เศร้าเลย
เสา เอ้า
โอ้
เอ้า
ที่เหลือหลายอยู่
เออไปทางไหนเบิด
มันตายวงตัวหนึ่ง
เอ้าบ่ทันได้ยิงผู้ใดจักคนเลยสุ
โดนเลยวะข้าคือผู้รอดชีวิตปืนยังบ่ทันยิงกันเลยเหยียดโด
อะเอาออกแหน่จักชุดจักลูก
เอ้าโปรอยู่นี่พี่